เที่ยวบ้าน
ไปไสก่อเฮ้านี่มื้อนี้
ไปเที่ยวไร่สนธยาพาจินดา
บ้าน
บ้านไร่
ไร่ฟ้าจินด
ฟ้าจินดา
เออบ้านไร่ฟ้าจินดา
า อ๋อ
ไปหาพี่สนธยา
ป่ะใช่ใช่
มาเที่ยวหาพี่สนธยาตัว
บริมาเราโดนเรียกมาสองเทียน
ที่จะไหมครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
พี่สนอยู่หรือเปล่าพี่สน
สนอยู่ไหม
อ้าวอยู่
อ้าว
อ้าว
นี่เองสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
โอ้
ครับ
ค่ะ
บุกยันบ้านเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่
โอ้จ้าจ้ายินดีเดี๋ยว
วันนี้ได้มีโอกาสมาบ้านไร่ฟ้าจินดานะเจ้าค่
ใช่
จ้า
ะ
เชิญข้างในก่อน อ่ะ
โอ้ร่มรื่นมากเลยเหรอ
ครับ ครับชื่อบ้านไร่ฟ้าจินดา
บ้านไร่บ้านไร่บ้านไร่ฟ้าจินดานะคะ
จ้า ก็
ค่ะ
รู้สึกว่าน้อง พิมพา
มา
ก็มาอยู่ครั้งแล้วครั้งที่สอง
เคยมาครั้งหนึ่งนะ
อันนี้เป็น
แต่ละวันเนี่ยนับไม่ถูกแล้ว
ตอนหนูมาครั้งแรกกับครั้งนี้แตกต่างมากเพราะว่าต้นไม้
ครับ
โตขึ้นเยอะเลยนะคะเหมือนอะไรที่แบบเข้ามาแล้วมันสดชื่นจริงๆ
ค่ะ
อืม
ใช่
นะมันร่มรื่นมากแล้วก็ผลไม้เยอะมากเลยมาที่นี่มีเกือบทุกอย่างผลไม้
ค่ะมะม่วงเยอะมาก
มีหมด
ค่ะมะม่วง
มะม่วง
อะไรบ้างพี่
หลายพันด้วยนะ
ค่ะพี่สนธยาคะ พื้นที่ที่พวกหนูเดินเที่ยวกันเนี่ยมันกี่ไร่กันเนี่ยมันกว้างมากเลย
ตรงนี้ก็ประมาณ2 ไร่ประมาณนี้ครับ
อ๋อ 2ไร่
2 ไร่จะเศษ2 ไร่ได้ ครับ
ค่ะ
นี่กว่าจะมีป่าไม้มีสวนมะม่วงมีอะไรขนาดเนี้ยเนี่ยใช้เวลานานไหมคะพี่
ก็ มะม่วงนี่รู้สึกว่ารวมทั้งหมดมาถึงตอนนี้ก็น่าจะสัก6 ปี 7 ปีประมาณได้แล้วอะ
โอ้
โอ้
จะกว่าด้วยเนี่ย
นานเหมือนกันนะ
นี่ถือว่ามาเจอพี่ชายที่ใจดีใจกว้างดูได้เลยนะคะเป็นคนที่
ใช่
เป็นคนที่มีจิตใจดีนะเป็นคนที่ใจบุญ
ครับ
อืม
สังเกตได้เลยนะเรามาที่บ้านท่านก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านกราบไหว้บูชาท่านเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อในว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่ได้สัมผัสกับพี่ชายได้
ครับ
นะก็ได้
ก็ใครฟังรายการผมเนี่ยจะรู้ว่ารายการผมเนี่ย สลับด้วยเสียงพระ ที่เราอยากจะให้คนเนี่ย ยังไงครับ
เหมือนซึมซับเหมือนให้
มันอยู่ในพุทธศาสนา
เหมือนกับเราไม่ได้ห่างเหิน
พี่สนจัดช่วงไหนบ้างช่วงเวลาไหนบ้างครับ
ทางหลักของธรรม
โอ้โหมันเยอะเป็นร้อยคลื่นนะครับ 124คลื่นจัดเอง
จัดเอง อืม
ส่
124 คืน
งรายการไป
เอาส่งรายการไป
อ่า
ครับยังมันมีทุกเวลาครับมันย่านเยอะหลายที่ครับ
นี่นะครับ
บิดไปก็จะเจอบางที
ของพี่สนมีเยอะเลยเหรอ
ถ้าทางใต้ไปถึงนู่นเลยประจวบไหมพี่
ครับ มีครับ ก็มี หลายๆคลื่นด้วยกันครับ
ค่ะ
เพชรบุร
เพชีรบุรีประจวบ
ประจวบทางโน้นลงไปทางโน้น
นนทบุร
อื
ี
มแสดงไปที่ไหนมีทุกที่เลยใช่ไหมครับ
สุพรรณ ก็มีเกือบทุกที่แต่ทางเหนือรู้สึกว่ายังไม่มี
เออ
เคยมีแล้วล่ะเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็หยุดลง
แล้วเหรอ
อืม
ครับ เลิกไป
แล้วทางอีสานพอจะมีบ้างหรือยังครับ
ภาคอีสานยังไม่มีครับ
แล้วก็มีซะนะครับ
คิดว่าจะมีแต่พินเขาคุยไปอย่างผมรู้แล้ว
เอ้า อะไรเนี่ย
ทีนี้ก็จะให้พี่สนเนี่ยพาเดินไป ชมตรงศาลตรงนั้นหน่อยเห็น
ได
ค่ะให้พี่
้
บอกแบบ
สนพาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
เออ เออว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ใช่ใช่
ได้ มีเดี๋ยวจะเล่าอย่างหนึ่งว่าที่เนี่ย กล้องจะเห็นว่า พ่อปู่งูใหญ่เขาเรียกนะแล้วก็แม่ย่างูใหญ่
อ๋อ
แม่ย่างู
ค่ะ
นะครับแล้วตรงนู้นก็มีเดี๋ยวจะพาไปนะ
ใหญ่
ใช่ใช่ใช่ค่ะพี่
ครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวให้กล้องไป
อ่า
คือ ตอนแรกตั้งศาลพระภูมิตรงนี้เป็นบ่อเดี๋ยวจะให้กล้องแพนไปเห็นเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ อ่า
<coughs> คือ ตอนตั้งคุณนันนะแฟนก็บอกว่า
ค่ะ
ตั้งศาลพระภูมิเนี่ย ลงไปเลื้อยใหญ่เลยที่ตรงเนี้ยเขา
อืมอืม
เลื้อยมาแบบเขาบอกเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่า ให้ขุดบ่อให้เขาด้วยไอ้เราก็อะไรวะอะไรมาเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าหรืออะไรอะเราก็ไม่รู้ได้ยังไงแล้วก็เลย
อืม
ต้องขุดบ่อ
ค่ะ
ไปขุดบ่อตรงเนี้ยเรามีบ่อตรงนี้เลย
ชัก
หมดให้ท่านเลย
บ่อหนึ่ง
เริ่มอยากไปดูแล้วครับ
แล้วก็พอ ได้ก็ยังเฉยๆไม่อะไรเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
ช่างรองน้องลาวัลย์จันทร์เพ็ญจะรู้จัก
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ที่ปลูกบ้านปลูกอะไรเนี่ยอยู่ดอนยายหอม
แกมาดูแลให้
ก็เป็นคน เราไปดูก่อนกับคุณดันไปดู พ่อปู่งูใหญ่แม่ย่างูใหญ่ว่าเราถูกเอาที่เราเซ้งเราใช่ไหมเราถูกชะตาองค์ไหน
ค่ะ
ก็ไปเจอมาแล้วเราก็ให้ช่างรองไปทุบ รถช่างรองไปทุบเนี่ยกลับมาเนี่ยรถช่างรองผมจำเลขไม่ได้ต้องถามคุณนัน ออกเลยครับ
อ๋อหมายถึงหวยออกเลข
หวยออกด้วย
หวยออกหวยออกหวยออก
แล้วช่างรองก็ไปทำเป็นเรือนรับลมตรงนู้นนะครับเดี๋ยวถ้ากล้องจำได้ไปตรงนู้นเห็นนะครับ
เรือนตรงนั้นเขาทำเป็นเรือนของน้องแคท
ใช่เขาแค่เขาให้ทำเลยบอกแคทนี่แหละ
เออ
เขาชื่อเรือนรับลมช่างรองเขาก็เลยนอนตรงนั้นแหละ
เออ
ค่ะ
นอนค้างคืนบางทีผมไม่อยู่กลับบ้านนู้นบ้างเขานอนเขาฝันไปว่าเหมือนจริงเลยบอกครึ่งหลับครึ่งตื่นเขาบอกว่าเหมือนอำอ่ะ
อืม
ค่ะ
มันงู มารัดตัวเขาใหญ่มากเลย
อืม ค่ะ
นี่เป็นที่มาของพ่อปู่งูใหญ่แม่ย่างูใหญ่ที่นี่
อ๋อค่ะ
แล้วหลายคนบอกว่าเราก็เลยมาแล้วก็หลายคนสัมผัส ได้ดีๆ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นตรงศาลพระภูมิ
ไปนะคะ
ค่ะไปดูกันเลยนะจ๊ะ
นะครับ ค่ะไป อันนี้พามาดูเดี๋ยว
อืม
ที่ศาลพระภูมิที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้ ที่ว่าเข้า พ่อปู่งูใหญ่แม่ย่างูใหญ่เนี่ยมาเข้านู่นนะครับแสงจะสะท้อนได้นะครับนั่น
ค่ะ
ผมมีความรู้สึกเองนะว่า เดี๋ยววันเวลานั้นผมจะเชิญท่านไปอยู่ที่ศาลทั้งหมดเลยให้เป็นที่เดียวกัน ผมไม่ให้อยู่ที่ไม่อยากให้อยู่ที่พระภูมิให้เป็นที่เดียวกันเนี่ยที่วิหารท่านไปเลย
พระภูมิก็คือพระภูมิ
ใช่
อืม
พระภูมิท่านก็คงจะอยู่ของท่านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมตอนนี้ครับที่ว่า
นี่นี่ที่ว่า
ต้องขุดปกติเราจะไม่ขุดนะครับ เนี่ยเราก็เลยต้องขุดไป ลงไปอยู่ตรงนี้
ลึกอยู่นะ
เหมือนท่านบอกให้ขุดเป็นสระให้ใช่ไห่ม
ใช เราก็ เราก็ไม่รู้ไงก็ขุดไว้ก่อนว่าเรา
ดีค่ะมันมีน้ำมันเย็น
มันลื่นใช่
มีน้ำร่มรื่นเย็นด้วย
แต่ว่าน้ำมีตลอดใช่ไหม
ครับ
น้ำไม่ขาดเลยใช่ไหม
เราใส่
น้ำไม่ขาดครับเราชอบอันนี้เป็นเรือนรับลมครับ
นึกว่าเรือรับรอง
มีตั้งชื่อว่า
นี่ถ้าใครไม่เคยเห็นต้นข่อยนะคะนี่ต้นข่อยได้เนี่ยข่อยได้เนี่ย
เขาไปสีเขียวมันปะครับ
ข่อยเขาไปสีเขียวสมัยก่อนน่ะ
เนี่ย
แมน
ต้นข่อยที่ว่า
ข่อยบ้านเฮาได้นี่
อย่างที่ ได้
กับสีเขียวนี่
เอาไว้มันเป็นหยาๆสีเขียว
เอาไว้ สีฟันได้ใช่ไหมคะ
ใช่มันก็ต้องไปสกัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
กัด
เออเออ
เคี้ยวได้ด้วยเหรอ
สีเลยสีเลย
เออ
ไอ้แมวไหม
เงี้ย
ดูเรือนรับลมเรือนรับลม มาพี่ฝนมา
เย็นมากเลยอ่ะ
รับลมจริงๆครับตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เรือนรับลม
ดูสิดูสิน่านั่งไหมล่ะ
นอนได้สบายเลย
ช่างลองมานอนนี่
ครับ
โอ้ที่นอนแกละทีนี้
เขา บางทีพวก แดนเซอร์บ้างทีมงานนางรำอะไรบางทีมาก็มานั่งกันตรงนี้ครับ
พี่สนใครเอาจักรมาทิ้งเนี่ย
<laughs> พอดีเลยดีไซน์ให้เป็นแบบว่าโต๊ะ
เอาเป็นโต๊ะวางแก้วน้ำวางอะไรก็โอ้ดูดีนะเนี่ย
สำหรับพวกนั่งจุงนั่งกินอะไรกันอย่างเงี้ยหรือใครจะนอนเล่นก็ยกออกไป
ค่ะ
ปูเล่นตรงนี้น่านอน
อุ้ยตรงนี้ลมเย็นมากเลยอ่ะ
ร่มรื่น
เย็นเย็น
พี่ส่วนเลี้ยงนกใช่ไหมครับน้องนกอ่ะ
นกเลิกเลี้ยงไปแล้ว
อ๋อครับ
น้องนกน้อง
ทะเลาะกันพอดีกุ้งไม่ยอม
อ๋อครับ อ๋อครับเข้าใจ
พอดีเราไปซื้อกุ้งกินเฮ้ย
เฮ้ย
คนละเรื่อง
เอาเหรอ
โอ้
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่านกที่อยู่ในกรงอ่ะ แล้วพี่ผลคิดถึงอะไรเนี่ย
นี่พูด นี่
คิดไปเรื่อย
คิดถึงนกไหนเนี่ยครับ
ไม่นี่พูดเองช็อตเองเลยนะเนี่ย
ใช่คิดถึงนก
ใช่อ่ะ
ผมก็เคิร์ฟไปด้วย
เออ
คุณก็พาไปปกติ
แสดงว่ามีหลายนกนะเนี่ย
มีนกหลายตัว
ไม่แต่
นี่มันจะเรื่องใหญ่แล้วนะเนี่ย
ทางนู้นมีต้นมะม่วงมีแต่ลูกใหญ่ๆนะไปดูอีกไหมพี่ทางนู้น
ครับ ไปดูก็ได้ปนุ
อ่ะ
ชื่อเรือนปฐมทอง
มี เรือนอีกนะ ตรงนั้นอ่ะชื่อเรือนอะไรนะ
ที่เรือนปฐมทอง
ปฐมทอง
โอ้มีเรือนปฐมทองอันนี้
ที่มาที่ไปเพราะว่าเราเป็นคนนครปฐม
เรือนปฐมพร
ปฐมทอง
ปฐมทอง
ประถมทองประถมทอง
เพราะว่าเราอยู่องค์พระปฐมเราอยู่ราชบุรีให้เราจะทำไงให้มีเหมือนองค์พระมา ก็เลยคิดกันช่างรองก็เลยปลูกตรงนู้นนะครับเดี๋ยวไปพาไปดูกัน
ค่ะ
ป่าไปเรือนปฐมทองนะจ๊ะ
อืม
อันนี้เรือนรับลมนะคะ
เรือนรับลม
รับลมรับลม
ใครมาเที่ยวกันได้
ไม่ว่าเรือรับรอง
รับลม อุ้ยตรงไหน
มีแก่ไหมเนี่ย
พี่สนนำเลยจ้า
มีแก่ก็
หนูเอาไปแล้ว2
ได้นะ
ลูกเนี่ยต้นนี้ ค่ะมื้อนี้หนูแดงพิมพา พรศิรินะคะพร้อมด้วย
ค่ะ ลาวัณย์ จันทร์เพ็ญค่ะ
น้องพิณ พนมรุ้งครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่สนธยาฟ้าจินดานะคะ ที่ให้พวกเราได้มีโอกาสมาเที่ยวชม
จ้ะ ชมบ้านไร่ฟ้าจินดา
บ้านไร่ฟ้าจินดานะ
ใช่
ค่ะ
คะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย
นะครับ
จ้ะ
ไปมาซิมกับเขาวตำบักหุ่ง
ค่ะ
ทอดหมู
ค่ะ
ปิ้งปลา
ได้มาเก็บบักม่วงนำ
แล้วก็ได้ไปเก็บบักม่วงน้ำนะ
ได้
ค่
ครับผม
ไปเก็บบักม่วงเราได้แม่มีโอกาสกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สถานที่
ะ
ใช่
บ้านไร่ฟ้าจินดาแห่งนี้เนาะ
ค่ะ
กลับไม่ขอบคุณไปถึงพี่สนธยาพร้อมเด้อ
ครับ
แล้วก็
พวกเขาทั้งสามคนก็
ค่ะ
ต้องกราบขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ติดตามเด้อมื้อนี้ขอให้มีความสุขหลายๆจ้า
ใช่ ครับผม
จ้า
สวัสดีเด้
สวัสดีคร
สวัสดี
อ
ับ
ค่ะ